คณะต่อไปนะครับต่อจากคณะรัฐศาสตร์ครับเป็นคณะหนึ่งครับ
เป็น วิทยาลัย
ทางการสวยสดงดงามแห่งคณะหนึ่งครับ
รู้สึกจะจอย
เจียก็ว่าพ้องเพลงไทยน้องนิ่งอ๋อ แล้วมันจะมาอวดหา
ลำ
รถมาเลย
โมเดิร์น
นะครับสำหรับ เครื่องแต่งกายนะครับของผู้เข้าร่วมขบวนนะครับก็เป็น
โอ้ไอ้ดาบ
ถือว่าเป็นเครื่องแต่งกาย
อยากไอ้ดาบมาแอว
ในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ
มานี่บอก มานี่บอกเคยเห็น
อ๋อสุมาครับรัชกาลที่หกนะครับก็ถือว่าได้รับอิทธิพลจากชาวตะวันตกเข้ามาพอสมควรนะครับด้วยการประดับขนนกนะครับไปบนศีรษะก็ถือว่ามีความโมเดิร์นนะครับแล้วก็ความสวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่งครับ
มีความทันสมัยมากขึ้นนะเจ้า
อันนี้เสด็จมา
อันนี้มาจริง
นะครับสำหรับคณะนะครับเอาประดับ
ต่อไปเป็นขบวนอย่างเจ้า
ครับต่อไปครับหลังจากขบวนชุดเครื่องแต่งกายนะครับในรัชกาลที่หกแล้วก็จะเป็นขบวน รำวงนะครับถือว่าเป็นท่ารำวงตั้งวงมาตรฐานครับประกอบเป็นการแห่ เครื่องดนตรีไทยนะครับ ประกอบด้วยระนาดเอกประกอบฆ้องวงครับ
เขามีใครมีกระหมูเขา เด่นมาก
เด่นมาก จริงๆเขา
เอามาเล่นแนวทางภาพ
เขาไปนั่งฟังพูดกัน
จัด